เช้าวันเสาร์ที่ สิบเก้า เดือน สี่ สองห้าหกแปด ค่ะ สถานีกรุงเทพหัวลำโพง วันนี้มาทันขบวนธรรมดาที่ สองแปดหนึ่ง วันเสาร์ก็จะเป็นรถดีเซลราง วันนี้จอดอยู่ในชานชาลาที่ หก แล้วก็ชานชาลาที่ ห้า เป็นรถจักรไอน้ำหมายเลข สองเจ็ดแปด ถ่ายจุดนี้ทีไรไม่เคยเบื่อสักครั้ง พูดเลย
ขบวนรถโดยสารเจ็ดรถ srt สองเที่ยวเวลา สิบนาฬิกาสิบนาทีสามกรุณาลงจากสถานีชานชาลา
ตอนนี้เป็นเวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ เหลือราวๆ สิบห้า นาที ขบวนนี้ก็จะออกจากสถานีกรุงเทพ ขบวนพิเศษ Royal Blossom ค่ะ วันนี้จะไปกาญจนบุรี ขบวนพิเศษที่ เก้าสี่ห้า จอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่ ห้า สถานีกรุงเทพหัวลำโพงขบวนนี้จะออกจากสถานีกรุงเทพ แปดโมงสิบนาที เดี๋ยวมารอด้วยกัน คุณปู่สับเปลี่ยนวันนี้เป็น สี่ศูนย์หนึ่งแปด แปดโมงตรงค่ะ ขบวนธรรมดาที่ สองแปดหนึ่ง กรุงเทพกบินทร์บุรีออกจากสถานีกรุงเทพ วันนี้ก็เช่นเคย ออกจากชานชาลาที่ หก แต่จะเปลี่ยนจากหัวดีเซลเป็นรถดีเซลราง ทุกคนอย่าพากันทิ้งเศษขยะลงในพื้นที่นะคะ รถไฟมีขยะให้ทิ้ง ขอให้ทุกคนเดินทางอย่างสนุกและปลอดภัยค่ะ สามห้าหกค่ะ เข้าไปในชานชาลาที่สิบเอ็ดแล้ว คันใหม่ทั้งขบวนเลย สามห้าหกเช้านี้ ว้าว อีกสักขบวนก่อนไปทำงาน ขบวนมหาชน ขวัญใจพ่อค้าแม่ค้าตลอดกาลเลย สามเจ็ดสอง มาจากปราจีนบุรี วันนี้ได้พี่ใหญ่ใจดีทำขบวนเข้ามาด้วย เมื่อวานทำ สามแปดสาม ออกไป แล้วพอกลับเข้ามาเป็น สามเจ็ดสอง สี่ห้าสามหก จี อี เอ ค่ะ อ้าว สามแปดสี่ล่าช้า นึกว่าเป็น สามเจ็ดสอง โอ้ นึกว่าเปลี่ยนหัว นึกว่าไปสับหัวกันที่ไหน วันนี้ สามแปดสี่ ล่าช้ามากๆเลย แปดโมงสิบกว่านาที เพิ่งจะเข้าสถานีกรุงเทพ คุณปู่ สี่ศูนย์หนึ่งแปด กำลังเข้าไปลากขบวน สามแปดสี่ ค่ะ ได้เวลาของโรซิโอบัสซัมค่ะ ขบวนนำเที่ยวที่ เก้าสี่ห้า กรุงเทพกาญจนบุรี แปดโมงสิบนาทีค่ะ ขบวนนำเที่ยวสวยๆอย่างนี้ก็จะมีแทบทุกเสาร์อาทิตย์ ถ้าใครอยากจะชมก็เข้ามาที่สถานีกรุงเทพหัวลำโพงค่ะ มาดูว่าน้าจะออกซ้ายหรือขวา มาต่อหน้าเราเลย คันสุดท้ายนี้เป็นคาเฟ่ ขอให้ทุกคนเที่ยวอย่างสนุกค่ะ โหริ้วสวยมาก สามห้าหก ใหม่ทั้งขบวนเลย เช้าๆนี้ก็คงต้องไปแล้วค่ะ หากใครที่ชื่นชอบในคลิปของ Rose on Train ก็ฝากเป็นกำลังใจ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ